بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความเมตตาและความโปรดปรานอย่างยิ่งนะครับกับการที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนด ให้ผมนะครับรวมถึงพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยที่สุดครับการพบเจอกันของเรานะครับในแต่ละครั้งเนี่ยพี่น้องก็เป็นการพบเจอกันนะครับที่เราเองจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวของ หลักเกณฑ์หลักการศาสนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของหลักการความเชื่อหรือเรื่องราวของอะกีดะห์นั่นเองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องเช่นเช่นเคยนะครับเรานั้นอยู่ในส่วนของ ตำรารากฐานสามประการของท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบนะครับ และณขณะนี้เองเนี่ยนะครับเราเองก็ได้อยู่นะในส่วนของรากฐานประการที่สามพี่นั่นก็คือการที่เราเองเนี่ยนะครับจะต้อง รู้จัก กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะแน่นอนเหลือเกินพี่น้อง นะในเมื่อเราเองเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติตามท่าน นะเราเองเนี่ยนะครับจะต้องมอบความรัก มอบความห่วงใย มอบการศอลาวาตให้แก่ท่าน แต่ในทางกลับกันถ้าเราเองเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้รู้จักอะไรเลยเนี่ยนะครับเกี่ยวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราเองเนี่ยนะครับจะปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ถูกต้อง ได้อย่างไรนะและแน่นอนนะครับความรักที่เรานั้นมอบให้กับท่านนบีเนี่ยพี่น้อง มันก็คงจะเป็นความรักที่มันไม่ได้เข้มข้น เหมือนกับบรรดาบุคคลผู้ที่เขานั้นรู้จักกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราเองนะครับอยู่ในส่วนของ เอ่อการเกิดนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่เราเองเนี่ยพี่น้องนะได้พูดคุยเรื่องของ เชื้อสายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ ในตอนนี้นะครับเราเองก็จะได้พูดคุยกันนะในส่วนของการเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ถือกำเนิดขึ้น ในวันจันทร์และในปี ช้าง นะ ส่วน เรื่องของวันที่ เรื่องของเดือน ให้เรานั้นได้รู้ไว้เป็นพื้นฐานเลยพี่น้อง ว่ามีการคีลาฟมีการเห็นต่างขัดแย้งกัน นะแต่สองเรื่อง ที่นักวิชาการเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเลยนะครับเกี่ยวกับวันเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งนะโดยไม่มีการขัดแย้งเลยนะพี่น้องนะหนึ่งนั่นก็คือท่านนบีนั้นเกิดในวันจันทร์ และสองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดในปี ช้าง นะ คือเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับ ในอดีตเนี่ยพี่น้องนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในอาหรับหรือ อิสลามเองเนี่ย ยังไม่มีการเริ่มนับปีปฏิทิน ก็จะนับได้กับเหตุการณ์สำคัญสำคัญเหตุการณ์ใหญ่ๆเช่น ปีช้าง นะหรือ เอ่อ ปีเกาะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เช่นพอจะอ้างเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดก็ หลังจากที่ท่านนบีนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตกี่ปีกี่ปีก็ว่าไป นะก่อนการอพยพกี่ปีกี่ปีก็ว่าไปนะครับการนับปีเนี่ยพี่น้องเพิ่งจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของท่าน คอลิฟะห์นะท่านอบูบักรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะแล้วก็เริ่มเอาการอพยพของท่านนบีเนี่ยนะที่อพยพจากมักกะฮ์ ไปสู่มะดีนะห์เนี่ยนะครับถือเป็น ปีที่หนึ่ง ในปฏิทินอิสลาม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดเนี่ยพี่น้องเหตุการณ์สำคัญที่พอที่จะระบุได้เนี่ย นั่นก็คือ เรื่องของปีช้าง นะถามว่าปีช้างเนี่ยคืออะไรพี่น้อง ปีช้างเนี่ยนะครับคือปี ที่ อับรอฮะห์ นะที่เป็น กษัตริย์ เมืองยามันณขณะนั้นเนี่ยพี่น้อง ได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิของ อาณาจักร ฮาบาชะห์ คือตอนนั้นเนี่ย ฮาบาชะห์เนี่ยพี่น้องเป็นเสมือนอาณาจักรหนึ่งนะแล้วก็มี เมืองยามันเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของฮาบาชะห์ ปรากฏว่าจักรพรรดิแห่งฮาบาชะห์เนี่ยพี่น้อง ได้แต่งตั้งอับรอฮะห์ที่เป็นกษัตริย์เมืองยามันเนี่ยเป็นผู้แทนเมืองยามันเนี่ย ให้ไปทำการบุกโจมตีทำลาย อาคารกะอ์บะห์ และกองทัพของอับรอฮะเนี่ยพี่น้อง ก็เป็นกองทัพที่เต็มไปด้วย โขลงช้าง นะโขลงช้างขนาด มหึมา ในขณะที่กองทัพของอับรอฮะได้เดินทางถึงสถานที่หนึ่งพี่น้อง ที่ เรียกกันเนี่ยนะครับว่ามักมัส นะมักมัส ก็คือเส้นทางที่จะไปมักกะฮ์นะครับซึ่ง ถ้า เราเองเนี่ยนะครับดูตามที่นักประวัติศาสตร์อ้างอิงกันไว้ในปัจจุบันเนี่ยนะพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยพี่น้อง ก็จะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วย หิน นะแต่เป็นหินที่ราบเรียบเสมอกันเลย นะครับพี่น้องลอง search ใน Google ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนเหลือเกิน กองทัพของอับราฮะเนี่ยพี่น้องก็ต้องใช้เส้นทางนี้ในการที่จะบุกโจมตี กะบะห์เมื่อชาวเมืองมักกะฮ์พี่น้อง รู้ว่ากองกำลังขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยฝูงช้างเนี่ยเพราะอาหรับตอนนั้นเนี่ยพี่น้องไม่มีนะช้างเนี่ยนะครับ เมื่อชาวมักกะฮ์รู้นะว่ามีกองกำลังของอับรอฮะที่เป็นฝูงช้างเนี่ยกำลังจะมาบุกเนี่ยนะครับ ผู้คนเองเนี่ยพี่น้อง ก็ หลบหนี ขึ้นไปอยู่ บนภูเขา นะเพราะภูเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่มีหนทางนะในการที่จะต่อสู้นะอาหรับเนี่ยเต็มที่ก็เป็นแค่อูฐพี่น้องอัลลอฮ์แล้วอูฐกับช้างเนี่ย มันคนละไซส์เลยนะหรือหรือเอาว่าจะเป็นม้าก็ตาม เนี่ยก็ยังเทียบเท่า ไม่ได้อยู่ดี ช้างเนี่ยพี่น้องนะ มันเอ่อก่อนในขณะที่กำลังจะเดินทางเข้ามักกะฮ์ ช้างเนี่ยพี่น้องถูก เขาเรียกว่าถูก ควบคุม นะได้กับการกำหนดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่มันเนี่ยนะครับจะมุ่งหน้าไปยัง กะบะห์ แต่พอ เอ่อควานช้างเนี่ยพี่น้องจับช้างเนี่ยนะครับหันไป ทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทางที่จะมุ่งหน้าไปกะบะห์เนี่ยนะครับ ช้างเนี่ยก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินอย่างปกติแต่พอจับช้างเนี่ยพี่น้องหันหน้าไปทางกะบะห์เมื่อไหร่ ช้างเนี่ยก็จะหยุดเดินไม่สามารถที่จะ เดินต่อไปได้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับนี่คือ สิ่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่พระองค์เนี่ยพี่น้อง กำลังจะได้ทำการปกป้องนะครับอาคารกะบะห์ หลังจากนั้นเอง กองทัพของอับรอฮะพี่น้อง ก็เห็น ฝูงนก คำว่าตอยรอนอาบาบีนเนี่ยนะหมายถึงว่า ฝูงนกขนาดใหญ่ นะ ที่ มุ่งหน้ามาจากทางทะเลเนี่ยพี่น้อง แล้วฝูงนกเนี่ยนะ เล็บของมันเนี่ยนะครับก็มีก้อนหิน ตรงจะงอยปากของมันเนี่ย ก็คาบก้อนหินมานะขอมับด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยนะพี่น้องนกเนี่ยนะครับก็ได้ โยนก้อนหินหรือขว้างก้อนหินเนี่ยนะครับที่ คาบมาเนี่ยนะ โจมตีกองทัพช้างนะครับจนณขณะนั้นเนี่ยนะ กองทัพช้างเนี่ยแตกกระเจิงเลย ดังนั้นเองเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ประทานอายะห์อัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลฟีลเนี่ยลงมานะซูเราะห์ช้างเลยเนี่ยพี่น้อง ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงอาลัมตะรอกัยฟะฟะอะลาร็อบบุกะบิอัศฮาบิลฟีล เจ้านั้นไม่เห็นหรือ ว่าพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นได้จัดการ กับเหล่าบรรดาเจ้าของช้างเนี่ยอย่างไร อาลัมยะญะอัลกัยดะฮุมฟีตัดลีน แผนการของพวกเขาเนี่ยไม่ได้สูญสิ้นกระนั้นหรือหมายหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้แผนการของอับรอฮะของกองทัพช้างเนี่ยพี่น้อง ต้องสูญสิ้นไป วะอัรซาลาอะลัยฮิม ตอยรอนอาบาบิน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งฝูงนกขนาดมหึมาเนี่ยมายัง พวกเขา ตารมีฮิมบิฮิจาเราะติมมินซิจจีน แล้วฝูงนกนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ขว้าง ก้อนหินใส่พวกเขา ที่เป็นก้อนหินที่มาจากซิจยีนนะนั่นก็คือ นรกนั่นเอง ฟะญะอะละฮุมกะอัศฟิมมะกูล แล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับ เปรียบประดุจดังใบไม้เนี่ย ที่ถูกหนอนหรือถูกสัตว์เนี่ย กัดกินจนกระทั่งเรียกได้ว่า ไม่เหลือซากเลย และนี่แหละครับพี่น้องนะคือที่มาที่ไป ที่เรียกปีเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ปีช้างนะครับอันเนื่องมาจากกองทัพช้างของอับรอฮะห์ จะบุกมาโจมตี กะบะห์ นั่นเองนะครับ และในปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถือกำเนิดขึ้นเนี่ยพี่น้อง ก็มีเครื่องหมายต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏขึ้น อย่าง มากมาย ซึ่ง ในค่ำคืนนั้นเนี่ยพี่น้องนะเหตุการณ์ที่มีบันทึกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น บรรดา รูปปั้นเนี่ย ที่อยู่ตามเมืองเป็นรูปปั้นตัวใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเกิดการสั่นสะเทือน ทั้งหมดเลย ห้องโถงของกิสรอเองเนี่ยนะครับ ก็สั่นไหวอย่าง รุนแรง จนกระทั่ง มงกุฎเนี่ยพี่น้องที่เป็น สัญลักษณ์ของกิสรอเนี่ยนะครับ ล่วง ลงมา และใน ค่ำคืนที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เกิดเนี่ยพี่น้อง ก็มีสัญญาณหลายๆสัญญาณนะครับที่บ่งชี้ว่าท่านนบีนั้นคือ ศาสนทูตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ส่งมาถึงขนาดว่ายังไง ถึงขนาดที่ว่า ยินหรือบรรดาชัยฏอนเนี่ยพี่น้อง เกิดความตกใจเกิดความ ฮือฮากันนะเป็นที่ เอ่อเลื่องลือเลยนะครับในหมู่ของยินในหมู่ของชัยฏอนกับการมาของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนะครับในส่วนของ สถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิดเนี่ยพี่น้อง ท่านนบีเนี่ยนะเกิด ในหุบเขาหุบเขาหนึ่งพี่น้องที่อยู่ใกล้กับ กะบะห์ ซึ่ง สถานที่ ที่เป็นบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้อง ที่บอกว่าบ้านนบีอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเป็นเพียงแค่การคาดการณ์หรือสันนิษฐานเท่านั้นนะครับส่วนหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนเนี่ยนะครับเชคซอและห์ฟาวซานบอกว่ายังไงนะ ไม่มีนะไม่มีการ กำหนดวางกรอบอย่างชัดเจนว่าสถานที่ใดเป็นบ้านเกิดของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแต่การประมาณว่าน่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับนี่แหละพี่น้องนะคือ เรื่องราวเบื้องต้นนะครับในการถือกำเนิดขึ้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในตอนถัดไปนะครับเราเองจะได้มาเรียนรู้กันพี่น้องถึงการเจริญเติบโตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในตอนนี้นะครับผมเองก็ขออนุญาตกล่าวจบและจากลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับได้พบเจอกันใหม่ในตอนถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษ บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน